Yakyaika เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะนี่ก็เป็นหน้าที่ของนะคนขับต่อเลยนะน้องขับของรถตัวยักษ์ขับรถเราละ หนักรุ่นไปอันนี้ใส่มาเยอะเหมือนกันนะใส่มาเต็ม ตอนมาไม่เท่าไหร่หรอก ตอนดูเทิร์นกลับนี่คือใช้เวลานิดนึงแหละเพราะว่าเนี่ย สถานที่มันแค่แค่นี้ข้างหลังตะกล้องนี่ค่ะ แต่มันไม่มีทางต้องออกไปออกมาทางนอกใช่ไหมออกมาทางนอก อ่าซอยเดียวพ้นกันมาซอยเดียวถึงแต่ว่านั่นแหละ ไอ้ ขากลับอะค่ะต้องยูเทิร์นไกลอยู่ ไม่รู้จะได้กี่เที่ยว คนโบกรถก็โบกมั่วเลยนะ จริงๆถ้าโบกมาถึงเนี่ยถอยมานี่นะปุ๊บนะก็เทนี่สบายสบายเลย พูดยาก แต่กล้องทำเท่าเหรอไม่ใช่นะไม่ใช่แต่ในมุมมองอะนะพูดยากเราก็ไม่ได้ เนาะ ใช่คนขับพูดยาก ต้องถมค่ะนี่แนวแนวนี้ตรงนี้นะคะเห็นไหมเสาอะนั่นนะรับโฉนดเขา เสาฟ้า อยู่กลางน้ำเลย ฝั่งนู้นก็อยู่กลางเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเขาจะทำสะพานนะคะไปทางสะพาน ข้ามไปทางที่เขา ที่แบบเนี้ยนะแกก็ต้องยั้งเพราะมันที่มันเป็น หัวทิ่มลงไปเลย มันได้ที่แบบ รูลงไปถ้าเป็นที่แบบนั้นลงไปอ่ะมันไม่เป็นไร แล้วน้ำเยอะด้วยไม่รู้ตัวดินเท่าไหร่แล้วเนี่ย ต้องใช้ดินเท่าไหร่ แล้วนี่นะมองมองนะหน้าดินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ทำไมนะแกไม่ขวางทำยาก เป็นที่เขาอะ ร้อน จริงๆน่าจะข้ามสะพานข้ามสะพานก่อนเลยนะดูสวยกว่านี้ จะได้ทุกดินมาสะดวก ตอนแรกบอกเราห้าไร่ในมุมมองของตากล้องอะนะห้าไร่คือ อ่า ที่เขาเรียบๆห้าไร่แล้วก็ ให้เราไปปรับที่ถมตามแบบ ที่ต่ำอะไรเงี้ยแล้วก็แมคโครมีแมคโครมีรถบรรทุก เอาดินมาเทอะไรถมอะไรเงี้ยค่ะ ไม่คิดว่ามันจะ <laughs> ให้ถมแบบนี้ จริงๆแนวพื้นที่เขามันมันเกินห้าไร่มันสิบกว่าไร่แต่ในถมอ่ะอ่ะเขาก็กล่าวประมาณว่าห้าไร่เลยนะ เพราะในแนวถมของเขาคือมันมันแนวแนวขวางอะไรแบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ไอแนวแนวขวางแนวแนวขอบขอบของพื้นที่น้ำอะนะคะ พื้นที่ที่มันติดตลิ่งมันติดน้ำอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละ อ่า มันก็เลย เยอะแยะไปนิดนึง เออขึ้นมาเลยนะ จริงๆทำไมออกข้างวะ ไปนู่นก่อนก็ได้ค่ะ เอาน้ำมาให้ผมไม่เป็นไรไว้นั่นแหละ เราไม่ค่อยชอบน้ำหวาน นี่นะคะ แดดร้อนมาก โอ้ยร้อนร้อนเท้าใส่รองเท้ายางมา เพราะมันเป็นพื้นที่แบบนี้นะน้าแกก็ลุนได้ไม่เต็มที่หรอกมันต้องยั้งยั้งไม่ยั้งไม่ได้เพราะที่มันเป็นดิ่ง มันเป็นที่ดินดิ่ง มันต้องยั้ง เท่าใดจะพอ มาถึงดินอ่ะ พูดยากนะในมุมมองตากล้องทำไมเธอไม่ไม่วิ่งขวางเลยออกมาเนี่ยทำไมวิ่งตรงแบบนี้ เราไม่ใช่คนขับมุมมองเราก็แบบ มองง่ายๆเออทำไมไม่วิ่งขวางไปทางโน้น ผมและแนวนี้นะคะถึงนู่นเลยถึงเสาเลย พี่โตต้องใช้ดินแค่ไหนคะ ไม่ใช่น้อย โชคดีเป็นดินเขาเองดินพื้นที่เขา อันนี้หน้าดินล้วนๆ เอาละค่ะตากล้องร้อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ Yakyaika T-S เก้าสิบขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ตอนนี้ให้น้าแก ปรับที่ปรับทางปรับหน้าดินปรับนู่นปรับนี่ของแกก่อน ตากล้องร้อนแล้วร้อนอย่างแรงแล้ว